กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ งานวันเกิดพ่อหวัน อืม ที คี เอส เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เฮากับ บ่ สิไปซื้อเค้กแต่เป็นเค้กผู้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นอิหยังเนาะเฮามาเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเด้อ เนาะโอเคพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาก็รวบรวมเงิน รวบรวมเงินกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิไปเซอร์ไพรส์เพิ่นพี่น้องเอ้ย Happy birthday นำเพิ่นเนาะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ขี่ผ่านมาแล้วก็ มิดจิลีเพื่อนพอวัน งานวันเกิดเพิ่นทั้งที่เนาะงานเกิดผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ โอเค เดี๋ยวติดตามรับชมเป็นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเป็นหยังเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ขณะสิไปซื้อมาแล้ว กำลังสิออกไปแล้วพี่น้องเนาะ รวบ รวมกันแล้ว เป็นเงินภาพ เงินกะหน้าเงิน สะอุ่นน้อย แต่บ่แม่นเงินกะหน้าดอกเงินเมีย <laughs> เมียมันฝากมาให้ โอเคปะ เด้องานวันเกิดมาแล้วพี่น้องเอ้ย เงินก็เก็บ เล็กเล็กหน่อยซอยกันนะพี่น้อง เห็นเพื่อนเพิ่นมิดจิลี่นะพอมีนะพี่น้องงานวันเกิดเพิ่นทั้งทีเนาะ จัดให้เลย กับเงินลูกหลานๆและรวบรวมกัน คนละเล็กละหน่อยนะครับ <laughs> เออปานคนบ่เคยอยู่ในโลกโซเชียลเนาะ ต่างภาพนะครับ
ใส่หูฟังใส่หูฟังพี่น้องเอ้ย
อืม กันหน้าแน่สุภาพแน่เต้ๆแน่เนาะ
อืม
มีแต่ลูกแต่หลานเลยพี่น้อง
ไปบ่เตบใส่ละสบายดีเด้อพี่น้อง
โทรโทรดูภาพ
ไปพี่น้องหืม
โทรโทรโทร
หาสิหาเฟซเราเห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรว่ะเอา เอางามเลยนี่ สลักสื่อให้เป็น ที คี เอส เลย เทียนตัวนี้ไต่แล้วมันดับไว้เลยปวดบ่ไต่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยมาปะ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 ไป นี่มาแล้วบอเต้กัน
บ่เต้ก็มาเลยพี่น้อง
อันนี้เบิร์ดอันนี้บ่ได้บอกเราได้บ่ได้บ่ได้อันนั้นเลยมีแต่ไป birthday อย่างเดียวเลย
สุดท้ายบ่
สุดท้าย <laughs> เอามา
เอาไประบบเลย
อ่ะ
สบายดีเลยพี่น้อง
กลม
เจ้าพวกว่าอะไรที่ส่งกันเออ
ผู้ใจเทียนพี่น้องเนาะ <laughs> ไต่บักโดนๆย่อมาแป๊บเดียวดับ ตลกเลย โอ้ย นั่นแหละมาอย่างนั้น จับกล้อง โย <laughs> Happy birthday
Happy birthday to you
เป็นสั่นปะเนี่ย เอาได้
อ่า เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ตาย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  มามาลับสุ่มไปยังไง
ใหญ่ขนาด
ใช่แม่น้อยเลย
ได้เฮ้ยได้ ได้
แม่น้อย มามาไปพี่ก่อน อ้าวโยมเบียร์คุณนักใครวะ
เที่ยวแต่ใต้เที่ยวแต่ใต้เทียนบนักอย่างไรเนาะ
โอ้
มามามาพร้อมกันเลย
น้ำหัวนี่
Happy birthday
Happy to you Happy birthday to you
นี่เลยพี่น้องเอ้ย
Happy birthday Happy birthday
Happy
birthday to you
เอา
อ่าอยู่ดีมีแฮงก่อน
อันนี้เราของ
ขอบใจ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 
อันนี้ก็ของขวัญนะ
พ่อเสยกันอยู่อ่ะ โอ้ขอบคุณขอบใจอะไร
สุขภาพร่างกายเข้มแข็ง
ขอบใจขอบใจทุกคน
คือยังเงียบๆมื้อนี้
ฮะ
คือว่าเงียบอยู่ บ่ได้บ่ได้ยินว่าอย่างว่างงๆไว้
อาบน้ำอาบน้ำเลย เอาลงไหม
มีแรงเด้อพอวันเด้อ
ขอบใจหลายๆลูกหลานหมดทุกคน
สุขสันต์วันเกิด
วันเกิดพอวัน
วันกันนี่เลยพี่น้อง
เต้เบาข้าเบา
เค้กผู้ใหญ่
เค้กใหญ่อันนี้เลยเค้กผู้ใหญ่
เค้กผู้ใหญ่เค้กเล็กน้อยโอเคครับ
ต้องหน้าถึงเลย
มาคนของเพิ่นหมักเด้อพี่น้องเอ้ย ให้นี่เก้น นี่ล้างหนึ่งเลย รวบรวมเงินกันไอ้น้องเขา <laughs> คนละเล็กละหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวภาพบ่าวเต้
สวัสดีพี่น้อง
เออ เอายังมาบ่าวเต้
อบไก่
อบไก่
อบไก่อบไก่
อบไก่เด้อพี่น้องนางลิน มาอบอุ่นเพิ่น ก่อนเด้อ
ได้แล้วพี่น้อง
ขอบคุณทุกไลค์ ทุกเม่นทุกคนเข้ามารับชมเนาะ Happy birthday เด้อพรเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ที่เก่าแล้วร่ำรวย บายบายพี่น้องลาไปก่อน
ได้ยินดอกมอดเสียงลงแล้วได้ยิน